แล้วจิตสองอันนี้
ครับ
เป็นมวิ
แปด
มวิแปดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอีกชุดนี้เป็นอุสันสองใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าย้ำย้ำ
ย้ำยำเดี๋ยวนะขอ
นะ
ขอจดย้ำยำอีกที
ได้ค่ะได้นะทุนี่อยู่ในภูมิไหน อีกรอบนึงค่ะ
อบายภูมิสี่
อบายสี่
ครับอบายสี่
อ่าช่วยกันค่ะตรงนี้
ครับอบายสี่
จะได้ย้ำย้ำอบาย
สี่
สี่
ครับ
สุอยู่ในภูมิไหนมั่งคะ
กามภูมิ
มนุษย์
มนุษย์มนุษย์และเทวดา
อ่ามนุษย์หนึ่ง แล้วก็บวกกับจาตุมใช่ไหมมนุษย์จา
เท ครับจตุ
เทวดาจาตุมอีกหนึ่ง
ครับหนึ่ง
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ามวิวิปสี่ที่เป็นทวิกับมสัมสี่ที่เป็นติปุอริยะนี่ได้กี่คนฮะว่าโดยรวม
ครับ
ว่า
เออเดี๋ยวแยกตัวนี้ก่อนค่ะอ่ะแยกตัวนี้ค่ะได้มนุษย์
มนุษย์กับ
มนุษย์ได้ใช่ไหมฮะ
ครับกับเทวดาหก
อ่าเทวดา
หก
หกภูมิเลยใช่ไหมคะ
ครับหกภูมิครับ
อืมเทวดาหก
ครับ
เอ่อเจ็ดภูมินี้ชื่อว่ากามะ
กามสุคติ
สุคติ
ภูมิ
ภูมิ
ครับ
เท่าไหร่ฮะเจ็ดใช่ไหมฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
อ่าย้ำย้ำ
ครับ
มวิสามสี่เป็นจิตประจำตัวประจำภพของติเหตุกาปุถุชนหนึ่งกับติอริยะสี่
ครับ ครับครับ
อันนี้อยู่มนุษย์ได้ไหมคะ
ได้ครับมนุษย์หนึ่ง
มนุษย์หนึ่ง
ครับ
เทวดาได้ไหมคะ
เทวดาได้ครับ
เอ่อเทวดาหกไหมคะ
หกครับ
เรียกว่ากามะสุคติภูมิเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมรวมภูมิแล้วได้เท่าไหร่คะเนี่ย
สิบเอ็ด
อบายสี่ตกลงได้สิบเอ็ดนะ
ครับจำได้ว่าจะตอบผิด
ไม่ใช่สิบสามนะ
มันเลยเข้ามันเลยเข้ามันเลยมัสสิการเข้าไปเลยแต่ตอนเข้าสิบสิบเจ็ดมีที่ไหนอะไร
จิตมีเท่าไหร่คะจิตมีเท่าไหร่จิตมีเท่าไหร่คะ
อ่าช่วยตอบไปแล้ว
จิตตรงนี้หานับมีเท่าไหร่แปดกับสองมีเท่าไหร่คะ
สิบ
สิบค่ะ
เมื่อก่อนจำแต่หนึ่งกับสิบเอ็ดพอย้อนอีกทีงงเลย
เป็นเทคนิคของอาจารย์ กุกุสัน
จะบอกว่าหิวข้าวก็ไม่ใช่นะ อันนี้จิตได้เรียกว่า เอ่อ กามะภวังคจิตสิบอยู่นี่นะ
ครับ
บุคคลค่ะ เอาไว้บุคคล บุคคลได้เท่าไหร่คะ
แปด
คนได้แปดหก
อ่า บุคคลได้แปด
ในกามภูมิสิบเอ็ด
นะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เออ อยู่ในกามภูมิ เท่าไหร่นะคะ
สิบเอ็ด
กามภูมิสิบเอ็ด นะ ชัดไหมฮะ วันนี้ชัดมากขึ้นเลย
ชัด อาจารย์ชัด
อะไรนะ ทางใจใช่ไหมฮะอติวิภูตารมณ์ใช่ไหมเออ
ครับ ครับ ใช่ครับอาจารย์ชัดเลย
ชัดมาก
ชัดเลย
เพราะเมื่อก่อนตอบผิดและจำ
ที่ชัด
อ่า ได้ละ ทีนี้ก็โยงมาเลย เห็นไหมฮะว่ากามภวังคจิตสิบเนี่ย นะ ว่าโดยรวม แต่ก่อนหน้านั้นเรายกแค่ตรงนี้เองนี่คะ ใช่ไหมคะ เรายกแค่บุคคลแค่นี้เอง ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า จริงๆแล้วก็ต้อง ถ้าว่าโดยการนำเอาวิถีจิตนี้มาเนี่ย ก็ต้องหาลักษณะแบบนี้ ทันนะคะ ทันไหมคะ ที่เงียบคือ
ไม่รู้
รู้สึก
ครับทันอยู่ครับ
เออ อ่ะ ทีนี้ก็มาตรงหน้า สี่สิบเอ็ด ต่อค่ะ เนี่ย หน้า สี่สิบเอ็ด นี่ บอกว่าตรงช้างใช่ไหมฮะ ช้างเจ็ดขณะนะ
ครับ
อ่า ช้างเจ็ดขณะนี่ เป็นกาม
ใช่กามชวนะ
ชวนะ ยี่สิบเก้า
ครับ
เก้า
กามช้างยี่สิบเก้า ตถาสิบเอ็ดหาเป็นแล้วนะคะ คืออะไรมั่งนะคะ
ครับ
สิบเอ็ดนี้มีอะไรมั่งนะคะ
มา
อุ
สันติรณะอุเบกขาสันติ
อุ อุเบกขาสัน
สาม
สันติร
ตีรณจิต
มาวิ
ณะสิบสอง
สอง
แปด
อ่านสั้นๆ อ่าน อ่านสั้นๆว่า อุสันสอง
อุสันสอง
นะอุสันสองนะ
มาวิแปด
แล้วก็ ม
มอวิ
มวิแปดค่ะ
มวิแปด
มอวิ
ใช่ไหมคะ อ่า อุสันสอง มวิแปด
แปด
ใช่ อุสันสอง มวิแปดไหม มันยังไม่ครบสิบเอ็ดเลยอ่ะค่ะ
ห้าสี่
อัน
ห้าสี่
ตถา ตถาค่ะ
ค่ะ
ตถาสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ห้าสี่
แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดแล้ว
สันติสาม
ส อ่าสันติสามค่ะ
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่อุสันสองแล้วนะ
อ่า
สันติมาทั้งหมดสามเลยนะ
ตีรณะสิบสาม
ก็มหาวิบากแปด
มหาวิบากแปดค่ะ นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ สามกับแปด ได้ทั้งหมดสิบเอ็ด ก็คือจิตสิบเอ็ดดวงนี้ทำหน้าที่ตถาเหมือนกัน เนาะ นอกจากเขาจะทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติแล้วเขายังทำหน้าที่ตถาด้วย เข้าใจนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย อุสันสองทำหน้าที่ปฏิสนธิมาแล้ว เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เออ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่
ต่อ
อ่า นี่เขาทำหน้าที่ภวังค์อยู่ใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีตถา
เข้ามาสิ
นะเดี๋ยวเขาจะต้องมีตถาอีก
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้ในวิถีจิตเนี่ยมีตถา เห็นไหมคะ
ครับ
อุสันสอง หรือว่าสม สมสันหนึ่ง หรือว่าสันติสามเนี่ย
ครับ
ตถาสิบเอ็ดมี มวิแปดก็มี
ครับ
สังเกตนะคะว่าอุสันสอง หรือว่าสันติสามเนี่ยนะคะ อุสันสองเนี่ยเขาจะเป็นภวังค์ก็ได้
อืม อืม
เป็นทวารวิมุตติก็ได้
ใช่ครับ
จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้จำได้
อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยกลายมาอยู่ในวิถีจิต
อ๋อ
เกิดต่อจากชวนะใช่ไหมเพราะว่าตถารมณะนี่
ครับ
ตถารมณกิจก็คือ สืบ เอ่อ เกิดต่อจากชวนะ จำได้ไหมคะ
ครับ
เออ เกิดต่อจากชวนะนะ รับอารมณ์ต่อจากชวนะ
ใช่ครับ
อืม
รับอารมณ์ต่อจากชวนะ
ใช่ค่ะ รับอารมณ์ต่อจากชวนะ นะ ทีนี้เมื่อเต่า <laughs> เกิดสองขณะ เดี๋ยวจะมีคำอธิบายให้นะ ตอนนี้ให้ดูแบบนี้ก่อน
ครับครับครับ
เต่าสองขณะเนี่ย พอขณะที่สองดับลง
ครับ
หมดละ
ครับ
เพราะว่าวาระใช่ไหม
หมดวาระ
สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ
ครับ
ก็คือหมดที่เต่า หลังจากนั้นภวังค์เกิดต่อ เห็นไหมคะ
ครับ
อืม พอสิ้นสุดแล้วหรือว่าวาระหมดแล้วเนี่ย ภวังค์เกิดต่อก็คือจิตใหม่เกิดขึ้นมา และภวังค์นั้นก็ไม่ใช่อะไรละ ก็คือกามภวังคจิตสิบนั่นเอง
อ๋อ
กามภวังคจิตสิบ
ครับ
กามภวังคจิตสิบ
เพราะว่าเริ่ม
ครับครับ
เริ่มจากกามภวังคจิตสิบใช่ไหม
ต่อกาม
วิถีเนี้ยค่ะใช่
ใช่ ใช่ ถูกแล้ว
อ่า สังเกต ให้สังเกต
ครับ
ตีหน้า ถึงเต่าหลัง
ตีหน้าจะตกใจว่าตีหน้าวะ ตีหน้าครับตีหน้า ถึงเต่าหลัง
<laughs>
ครับ
รีบป้องหน้าเลยนะ <laughs> ตีหน้าถึงเต่าหลัง
ครับครับ
นับจิตทั้งหมด ตีหน้าถึงเต่าหลังว่ามีกี่ดวง ในวิถีอะ ในวิถี
แค่สิบสิบเอ็ด
นับให้ดี ตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลัง
สิบเจ็ด
คุณมนูได้เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ด
คุณมนูได้สิบเจ็ด แล้วใครได้มากกว่านี้น้อยกว่านี้คะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบเจ็ด นี่เลย
อืม มีความหมายนะเนี่ย
สิบเก้า
<laughs> มีความหมายนะ ตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลังอะนะ
อืม
มีความหมาย เดี๋ยวจะคุยความหมายให้ฟังนะ
ครับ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 
ทีนี้ตั้งแต่ปลาหน้าถึงเต่าหลัง
ฐานะ ปฏิสนธิ
<laughs> จิตมีกี่ดวง นับค่ะ
เหลือสิบสี่
ในวิถี ตั้งแต่ปลาหน้าถึงเต่าหลัง ได้เท่าไหร่คะ แม่บอก
เหลือสิบสี่
แม่บอกสิบสี่
เอาออกไปสาม
<laughs> ไปสามอ่ะ
เหลือสิบสี่
เหลือสิบสี่ค่ะ ทันไหมคะ ท่านใดยังหาไม่เจอ
ผมละหาไม่เจอ ตรงไหนก็ไม่รู้
ปอปลางา
ปลาหน้า
ตะกี้ไปไหนอะ
ลงปอ
ปัญจ
ปลาหน้า
ปลา
ปัญจปลา
ถึงเต่าหลัง ไม่ใช่ปลาหน้าค่ะ
นี่ นี่ครับ
ปลาหน้า
สอง
ถึงเต่าหลัง
อ๋อนี่
หนึ่งสอง
อืม ยังอยู่วิถีที่หนึ่งอยู่เลย
อ๋อ
หกเจ็ดแปด
นะ เขากระโดดไปวิถีที่สองเขาเลยไม่เห็นเต่า
เก้า
หนึ่ง
<laughs> เขาเจอแต่ช้าง เขาไม่เห็นเต่า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
นะ อ่ะเนาะ
สิบเก้า
จำตัวเลขให้ดีนะคะ ตีหน้าถึงเต่าหลังมีสิบเจ็ดดวงจิตนะคะ
อ่า
ปลาหน้าถึงเต่าหลังมีสิบสี่ดวงจิตนะคะ
ตีหน้าถึงเต่าหลัง
อ่า
อืม วันนี้พูดทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วจะมีคำพูด
ตี
ต่อเนื่องไปอีกนะคะ หลังจากสรุปตรงนี้ เขาจะมีนะคะ ให้เนาะ ให้เราดูก่อน แล้วจิตที่เป็นวิถีนี้
ถึงจิตตั้งหลัง
อันนี้เป็นเรียกวิถีจิตใช่ไหมคะ
ครับ
ตั้งแต่พอสำเภาหน้าถึงพอสำเภาหลังอะ <laughs> ก็เรียกว่าวิถีจิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
วิถีจิตเนี่ย จิตที่ขึ้นสู่วิถีกับจิตที่พ้นจากวิถีมีอยู่ในนี้ด้วย ตั้งแต่พอสำเภาพระตีนะทะ
ปลา
อันนี้เป็นจิตที่พ้นจากวิถี
พ้นวิถีครับ
อืม
เรียกว่าวิถีมุตตะ
พ้นจากวิถี
จิต และวิถีที่ขึ้นสู่จิตที่ขึ้นสู่วิถีตั้งแต่ปลาหน้า
ปลาหน้า
ถึงเต่าหลัง
เต่าหลัง
เข้าใจนะคะ
อันนี้ครับ
อันนี้เรียกว่าวิถีที่จิตที่ขึ้นสู่วิถี
สู่อาจิตขึ้นสู่วิถี
อ่านะนี่จิตที่ขึ้นสู่วิถี
ปลาหน้าถึงเต่าเต่า
ครับ
ค่ะ ทันนะคะ
ครับ
อ่า
เต่าหลังนี่อันแรกตีหน้าถึงเต่าหลัง
ตีหน้าถึงเต่าหลัง
กี่ดวงคะ
ปลาหน้า
เต่าหลัง
คือตั้งแต่ภวังค์อ่ะ พอสำเภาหน้าถึงพอสำเภาหลังอ่ะ ก็เรียกว่าวิถีจิต คือจิตที่เกิดดับเหมือนน้ำไหล ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เราต้องเอาวิถีจิต จิตที่เป็นทางเดินของจิตพวกเนี้ย แยกออกมาเป็นสองอย่าง ก็คือจิตที่ขึ้นสู่วิถี
ครับ ครับขึ้น
กับจิตที่พ้นจากวิถีจิต
ครับ
อืม
วังถึงคอ
เนาะ ได้ละ
ปลาหน้าถึงเต่าหลังนี่คืออะไรนะ
ปลาหน้าถึงเต่าหลังนี่จิตที่ขึ้นสู่วิถีจิต
อ่า
อ่า จิตที่ขึ้นสู่วิถี
ขึ้น
อ่า จิตที่ขึ้นสู่วิถี นะคะ
วิถี
อันนี้วิถีที่หนึ่ง สังเกตว่าท่านแสดงกับบุคคลที่เกิดอยู่ในกามภูมิ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ บุคคลแปดคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วกามภูมิ สิบเอ็ด กับบุคคลแปดเนี่ย ในวิถีจิตที่พูดถึงเนี่ย ไม่ว่าจะมุตตะ หรือว่าขึ้นสู่ เราต้องไปหาตรงภวังค์สิบ กามภวังสิบ บอกนะ เขาจะบอกว่า มีภูมิเท่าไหร่
อืม
มีบุคคลเท่าไหร่ เข้าใจไหมคะ
ครับ
แสดงว่ากามภวังคจิตสิบเนี่ย หรือว่าภวังค์เนี่ย จะบอกได้ว่าภูมิบุคคล ในวิถีนั้นน่ะ มีเท่าไหร่ สำนวนจึงมีบอกว่าภวังค์บอกบุคคล ภูมิ ทันไหมฮะ ภวังค์ บอกบุคคลภูมิ ถ้าเราเห็นภวังค์ปั๊บ เราจะเห็นว่า บุคคลมาเท่าไหร่ แล้วก็ภูมิมาเท่าไหร่
ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ระวัง
ภวังค์บอกภูมิกับบุคคลค่ะแม่
บอก
เนี่ยค่ะ ตามที่เขียนบนกระดานนี้
ครับ
ปูน
ภวังค์ก็คือ ภวังค์ก็คือจิตพวกนี้นะ
ครับ
ทำหน้าที่ภวังค์ จิตพวกนี้ทำหน้าที่ภวังค์ บอกบุคคลใช่ไหมคะ บอกบุคคล บอกภูมิ
ค่ะ
อืม ตามที่วิธีนี้เลย นะ ปูพื้นให้ดีก่อนนะ ใช้วัสดุที่มันเข้มแข็งแข็งแรงหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันมีเรื่องที่เราจะต้องเรียนอีกเยอะ เพราะฉะนั้น
ระวังบอกภูมิบอกบุคคล
เราจะต้องใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ <laughs> เรียกปูพื้นเนาะ
ครับ
อ่า ไม่ทันตรงไหน กรุณาถามค่ะนะ
จดยังไม่ทันเลยแม่
ขออนุญาตจดสักครู่ครับ
ได้ค่ะ
แป๊บ
ตี
ได้
ตีหน้าถึงเต่าหลังมีกี่
จดเต็ม
ดวงจิตจ้ะคะแม่ ยังไม่ได้จด
เออ อืม
<laughs> คุณสุวรรณว่าไงนะคะ
ขึ้นสู่วิถีตีหน้าถึงเต่าหลัง
ยังไม่ได้จดค่ะ ตีหน้าถึงเต่าหลัง
ตีหน้าถึงเตาหลัง
ค่ะ
ขึ้นสู่วิถี
อ่า ตีหน้าถึงเตาหลังนี่ก็คือ จิต นะ ที่มี สิบเจ็ด ดวงจิตนะคะ
สิบเจ็ดดวงจิต
อ่าสิบเจ็ด ดวงจิตนะ คือพอตรงตีนะทะเนี่ย
ตีนะคะ
พระตีนะทะอะค่ะ คุณสุวรรณ
ค่ะ
พระตีนะทะเนี่ย เรียกว่า วิถีมุตตจิต วิถี
มุตจิต
มุตตจิต เขียนให้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ่า เขียนให้ เขียนให้ นะ อ่า พระ ใช่ไหมคะ
แล้ว
ตีนะคะ
เขียนรูปแบบวิถีเลยค่ะ พระ ตี นะ ทะ ปะ จัก สัม สัน วุ ช้าง ช้างมีเท่าไหร่นะคะ
ช้างมีเจ็ดค่ะ
ช้างเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เต่าสอง แล้วก็มีพระวังเกิดต่อใช่ไหมคะ
ค่ะพระวังหนึ่ง
อ่า นี่นะคะ ถ้าเราแยกนะคะ ตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลัง นี่นะ ตีหน้าถึงเต่าหลัง ตีหน้าถึงเต่าหลังนี่ ก็คือมีจิตสิบเจ็ดดวง
ไป
จิตสิบเจ็ดดวง อันนี้ให้ดูแบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีอธิบายเพิ่มนะคะ อธิบายเป็นขั้นตอน ให้ทีเดียว เดี๋ยวเราอิ่ม
ชิม
จน <laughs> ไปไม่ ไปไหนไม่ได้ <laughs> อิ่มเกินไป
ไม่ได้อิ่มนะเบลอ
<laughs> อิ่มจนเกินไปนะ
ตัว
อ่า ดูอีกทีนะคะ ปลาหน้าถึงเตาหลังใช่ไหมคะ ไม่ตีหน้าถึงเตาหลังแล้ว ปลาหน้าถึงเตาหลัง อันนี้ที่เรียกว่าจิตที่ขึ้นสู่วิถีนะ ส่วนตั้งแต่ภวังค์นะคะ
ตัว
ดูภวังค์นะ ภวังค์ตรงนี้นะ พระตีนาทะเนี่ยนะคะ อันนี้เรียกว่าจิตที่พ้นจากวิถี
พ้นจาก
เรียกว่าจิตที่พ้นจากวิถี อ่า ชื่อเขาบอกว่าไงนะคะ วิถีมุตตะใช่ไหมคะ
ครับวิธีวิถีมุตตะ
มุตตจิตใช่ไหมคะ
วิถีมุตตจิตครับ
อ่า เนี่ยค่ะ นะ อย่างนี้พอเข้าใจนะคะ
ครับ
อ่า แต่ถ้าเราบอกว่าวิถีจิตอย่างเงี้ยนะ ทางเดินนะคะ
ครับ
เออ ถ้าทางเดินของจิตเนี่ย เราก็ต้องนับตั้งแต่พอสำเภาข้างหน้าไปถึงพอสำเภาข้างหลัง แต่ต้องมาแยกอีกว่าวิถีจิตเนี่ย อันไหนขึ้นสู่วิถี อันไหนพ้นจากวิถี เข้าใจนะคะ ส่วนที่พ้นจากวิถีนี่ก็คือพวกภวังค์ ภวังค์ตอนนี้เนี่ยพูดถึงสิบเองใช่ไหมคะ
ค่ะภารกิจ
ครับ
อ่า กามภวังคจิต สิบ กามภวังคจิต สิบ กามภวังคจิต สิบ นี่ก็มาจากตรงนี้นะ ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าว่าโดยกามภวังคจิต สิบ เนี่ย ว่าโดยภูมิก็คือได้กามภูมิ เท่าไหร่คะ
กามภูมิ
เท่าไหร่คะ
สี่
สิบเอ็ด
เอ็ดกามภูมิสิบเอ็ด
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บุคคลได้เท่าไหร่คะ
บุคคลแปดค่ะ
บุคคลแปด อย่างเงี้ยค่ะ กามภวังคจิตสิบ อันนี้ดึงเอามาจากวิถีที่หนึ่งนะคะ ในหนังสือนะ
ครับ
อ่า กามภวังคจิตสิบ อ่า ได้กามภูมิสิบเอ็ด บอกว่าภวังค์ เห็นไหมคะ ภวังค์ บอกภูมิ บอกบุคคล หรือว่าภวังค์บอกบุคคล บอกภูมิ อย่างนี้ก็ได้ สำนวนนะ อ่า ถ้าเรารู้ว่าภวังค์มาเท่าไหร่ เราก็หาบุคคลกับภูมิจากภวังค์ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสำนวนในหลักสูตรให้เราท่อง เราจะต้องดูที่ไปที่มาก่อนนะคะ อืม อันนี้ตัวเลขก็หนึ่งสองสองสามหนึ่งใช่ไหมคะ จิตนะ ช้างก็คือกามชะยี่สิบเก้า อ่ะ เขียนก็ได้ค่ะ หนึ่งสอง เออ ขออภัย หนึ่งสองสองสามหนึ่ง อ่า กามชะ กามชะยี่สิบเก้า สัทธาสิบเอ็ด อันนี้ก็พอสำเภาหน้า พอสำเภาหลังก็คือสิบนะ ใช่ไหมคะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ตรงไหนไม่ทันถามด้วยนะคะ ให้รู้ว่าวิถีจิต อันที่หนึ่งที่ท่านนำแสดงเนี่ย ให้เราในหลักสูตรนะ ให้เรารู้ว่าบุคคลทั้งหมดไม่ว่าจะทุสุทวิติ ปุถุชนสี่ ใช่ไหมคะ บุคคลมีแปด
แปด
แปดนี่คือใครบ้างนะ
แปด
ปุถุชน
ทุกติ
คติ
ปุ
เห
ถุ
กับปุถุชนหนึ่ง
กะ สุ
สุคติ
ปุถุชนสี
ทวิ
สี่
่
สีเห
ทวิ
เออ
เหตุ
<laughs> อะไร
โอ้ย
อริยะสี่
ทุกขปุถุชนหนึ่ง
อ๋อปุถุชนสี่อริยบุคคลสี่
ปุถุชนที่ไหนมีหนึ่งฮะ หนึ่งก็ได้นะคะ แต่พูดถึงอ่ะ ปุถุชนสี่ สี่คือ ทุ
ทุ สุ
สุ
ทวิ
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 ติ
ติ
ติ อันนี้เราต้องจำชื่อเต็มเขาใช่ไหมคะ ทุกขติอเหตุกะบุคคล
ทุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติ
สุขะ สุคติอเหตุกะบุคคล
บุคคลหนึ่ง
หนึ่ง ทวิ
ทวิเหตุกะปุถุชนหนึ่ง
เหตุกะ บุคคลหนึ่ง ติเหตุกะ
เหตุกะปุถุชน
ปุถุชน นี่นี่ที่บอกว่านี่ท่านเน้นในหนังสือท่านเน้น <laughs> ปุถุชน แต่ทั้งหมดนี้เป็นปุถุชนทั้งนั้น ใช่ไหมคะ อริยบุคคลสี่คือใครคะ
โสดา
โส
โสดา
ดาสกทาคา
โสดาบันบุคคลหนึ่ง โสสกะ
อรหันต์
อนา
นาคา
อรหันต์ เห็นไหมคะว่า วิถีจิตแบบนี้เนี่ย ชวนะมีตั้งยี่สิบเก้า มีอกุศลสิบสองด้วย นะฮะ เห็นไหมฮะ อกุศลสิบสอง ถ้าว่าโดยพระอริยบุคคลนี่ อกุศลสิบสองนี่ ต้องแยกพูดใช่ไหมคะ นะ มาติกาท่านแสดงเอาไว้ใช่ไหม จุลเอก จุลเอก <laughs> ท่านแสดงเอาไว้ <laughs> ว่า อันนี้ถ้าพวกเราไม่ผ่านมาแล้วอะนะ
ผ่านผ่านจริงๆ
ผ่านแล้วผ่านเลย
ผ่านแล้วผ่านเลย
ใช้คำว่าผ่านมาแล้วนะ
ครับ
เออ จะไม่ถามอย่างงี้นะ เป็นเพราะผ่านมาแล้วนั่นเองจึงถามอย่างเงี้ย ดังนั้นในส่วนของพระโสดาบันเนี่ยนะ ทัศนะ ทัศนติกะค่ะ ในส่วนของทัศนติกะค่ะ
ครับ
จะมีเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลนะ บุคคลที่ท่านละกิเลส
ครับ
นะคะ ละสังโยชน์ ละอะไรพวกนั้นนะนะ
ครับครับครับ
เอ่อพระอริยบุคคลเนี่ย ต้องดูว่าในอกุศลจิตสิบสองเนี่ย ท่านใดละอะไรบ้างตรงนี้
อ๋อครับครับ
อันนี้ว่าโดยรวมเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
เอาบุคคลมากล่าวโดยรวมก่อน
ครับ
แต่ถ้าว่าโดยจิตตสันดานนะคะ จิตตสันตานะ อย่างนี้ก็ได้นะ
สันตานะครับ
เพราะว่าจิตตสันดานมันรู้สึกยังไงอยู่ จิตตสันตานะของพระอรหันต์
ครับ
กามชวนะยี่สิบเก้าเนี่ย อกุศลสิบสองไม่มี ถูกไหมคะ
ใช่ไม่มี
ไม่มี ในขันธสันดานท่านน่ะ จะไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหมคะ
ใน พวกไม่มีพุทธะ
อ่าพอละ ว่าโดยการละนะก็คือไม่มี
ครับ ไม่มี
เนาะ ถ้าเป็นยังมีชีวิตอยู่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน
ครับ
ใช่ไหมคะ ขันธ์ยังมีอยู่แต่กิเลสถูกทำลายแล้ว
ครับ
ใช่ไหม จึงกล่าวโดยรวมว่าบุคคลผู้อยู่ในกามภูมิสิบเอ็ด ถ้าว่าโดยบุคคลที่อยู่ในอบายภูมิสี่สิบเอ็ดนี่ก็คือทุ
ครับ
เนาะ และที่เหลือ เอ่อ ในส่วนของกามสุคติภูมิเจ็ด ก็นับตั้งแต่
สุทวิติ
สุทวิติ
ครับอริยะ
โสสกะอนาอรหันต์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ถ้าแยกออกมานะ
ครับ
อ่า ต้องหาให้เป็นนะ อย่างนี้ต้องหาให้เป็น
ครับ
ถ้าหาไม่เป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็น <laughs> มันจะชอต สนิมจะกินอีก <laughs> ต้องคอยเติมน้ำมันหล่อลื่นนะ
เราเราเราต้องเป็นครับ
อันนี้ผ่านได้ไหมคะ วิธีนี้
ครับ
คุณรัฐคะ ผ่านได้เหรอคะ คุณสุวรรณ ผ่านได้ไหม ผ่านได้ อ่ะ ได้ก็ ใครจะถ่าย ถ่ายรูปก็ถ่ายก่อนนะคะ
ได้ครับ
ตรงข้างหลังมองไม่ชัด
เดี๋ยวกล้องถ่ายให้ชัดๆ